กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องครับ เฮาสีมาตามแนวทางลาวพัฒนาไปพร้อมๆกันพี่น้องเนาะของวันพุธที่ 27นะพี่น้องเนาะ นะครับ วันพุธที่ 27 มีนาคม 67เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ลาวพัฒนา พ่อใจดี นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามแนวทางกัน แนวทางลาวพัฒนากะบ่เดินจ้าเถื่อพี่น้องเอ้ยอยู่แต่หม่องเก่าพี่น้อง ก็สิใส่สูตรเก่าสู่เขาคือกันถ้าเดิน ก็คือสิ มาทางเฮาพี่น้องถ้าบ่เดินก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสิมาใส่แนวทาง ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้พิจารณากันเลยนะครับเนาะ แนวทางลาวพัฒนา ของพ่อใจดีวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง ลูด วิ่งลูด 6 กับ 9พี่น้อง นะครับวิ่งลูด6กับ9เดี๋ยวพ่อใจดีสิจัดชุดเต็มให้ลองเบิ่งพี่น้องกันไว้สิมาตัวใดก็สร้างต้องมาทางเฮาพี่น้องขอให้เขาเดินขอให้แนวทางเดินนี้8กับ5พี่น้อง ถ้านี้8กับ5บ่มีเหลือพี่น้องเนาะคงสิเข้าทางเฮาเดี๋ยวจัดชุดเต็มให้พี่น้อง12ชุดมักชุดใดกับพี่น้องไปเลือกไปพิจารณาเอาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมักชุดใด พี่น้องไปเลือก ไปพิจารณาเอาว่ามักชุดใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิจับชุดให้พี่น้องนะครับชุดเต็มเลยพี่น้อง1 0 1 3พี่น้อง1 7พี่น้อง1 9เฮาไปตามสูตร เฮาต้องเอาหลายสู่พี่น้อง เอาน้อยสู้เขาบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่ยอมเดินให้เฮาเลย เนาะพี่น้องเขาบ่ยอมเดินให้เฮาเลย นะครับ เฮาต้องเอาจำนวน สู่เขาพี่น้องพี่น้องมักหลัก1กับ10 13 17 19พี่น้อง นะครับ ชุดที่2พี่น้อง4 0 4 3พี่น้อง4 7พี่น้อง4 9นะครับ เอาจำนวนนี้สู่เขาพี่น้องนะครับ มาอีกชุดหนึ่งพี่น้อง6 6 3 6 0 6 7 6 9นี่ครับพี่น้อง ก็เสียเอาชุดเต็มมาให้พี่น้อง FC พิจารณาเพราะว่าอย่างที่ เอามาใช้ชุดเต็มให้พี่น้องไล่85กับ58กับ8228ออกไปพี่น้องและเอาชุดเต็มมาไล่ นะครับ มาไล่85 28ออกพี่น้องนะครับ เขาสิกล้าพิจารณาเอาไว้คือเก่าอยู่บ่พี่น้องนะครับเฮาต้องสู้เขาพี่น้อง นะครับพี่น้องครับวันพุธที่27มีนา2567พี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดี ก็ยังมีสู่มีส้นให้พี่ให้น้องเอาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้องนะครับ มื้อนี้ พ่อใจดีเอามาจับชุดเต็มให้เลยพี่น้องจัดชุดเต็มให้พี่น้องเลย พี่น้องมักหลักหนึ่ง เนาะพี่น้องก็ใส่10 13 17 19พี่น้อง นะครับถ้ามักนะถ้ามักหลัก4ก็40พี่น้อง43 47 49พี่น้องนะครับถ้ามักหลัก6ก็63 60 67 69ก็สิเอามาเป็นหยังว่าติ3งวดติดกันเลยพี่น้องบ่มีจักโตเลยพี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีตามหลักบ่เป็น บ่เป็นไห้ปานนั้นพี่น้องจังไรก็ต้องมีเข่าตัวหนึ่ง มีตัววิ่งตัวลูดพี่น้อง นะครับ อันนี้5กับ8บ่เดินจักเถื่อมาเถื่อละ2ตัว3ตัวพี่น้องของเขาเจ้า เฮาก็เลยแก้เคล็ดเอาสูตรเต็มมาสู่กับ ลาวพัฒนาของเขาเลยพี่น้อง นะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้องวันพุธที่27มีนา2567พี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีสิทำงานบ่พี่น้องนะครับ วิ่งลูดบนล่างพี่น้อง วิ่งลูดบนล่าง6กับ9ได้อพี่น้องเด้อ6กับ9เนาะพี่น้อง สิลองเบิ่งพี่น้อง5 8กับ8 2 2 8 8 5 5 8เนี่ย เขาสิหนีบ่เขาสิเอาหนีบ่พี่น้องถ้าเอาหนีปุ๊บมาต่ำพ่อใจดีปั๊บเลยพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาไว้เด้อพี่น้องเด้อบ่มีเหลือพี่น้อง เผลอๆก็สิบนกับล่างพร้อมกันเลยล่ะชุดเต็มนี่พี่น้อง นะครับขอให้เขาออกไปขอให้8 2 2 8 8 5 5 8นี่ออกไป ขอให้เดินออกจาก อยู่ในโลกของเขานั่นล่ะถ้าออกไปปุ๊บ ของเฮาสิมาแทนทันทีพี่น้อง นะครับจำคำพ่อใจดีไว้เนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับพี่น้องเอาพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันได้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถการันตีได้พ่อใจดีกะแนวทางกะมีสูตร เนาะ มีสูตรกะเฮ็ดตามสูตรพี่น้องเนาะเฮ็ดตามสูตร ตามที่ร่ำเรียนมาพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิมีกำลังใจสู้กันต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ